ไง
นี่
ครับ
แกรู้หรือเปล่าว่า ฉันมาอยู่ที่สำนักของ ท่านครูขุนพิชัยนะแอบรักผู้หญิงเขาอยู่คนหนึ่ง
พงแอบรักใครอ่ะ
ลูกสาวของท่านราชครู
แอบรักลูกสาวราชครู
พลิกเพลิน
เอ้าแล้วไม่บอกเขาไม่สู่ขอเขาอะ
ไม่ได้ ฉันต้องกลับเมืองก่อนอีก7 วันฉันจะนำมอช่อฟ้ามารับพลิกเพลิน ที่สำคัญ ฉันฝากนายดูแลด้วยนะ
ได้เลยพระองค์ท่าน เหมือนเก้าหม่อมชั้นเปียบเลยมาเล่นนี่ครั้งแรกก็แอบรักผู้หญิงอยู่คนหนึ่งไม่กล้าบอกเขา
เอ้ยแอบรักผู้หญิงเหรอใครอ่ะ
ผู้หญิงที่ถือพัดอะพัดโบกอยู่แล้วก็ไฮไลท์ผมขาวๆทาปากแดงๆฟันแดงๆนะของเก้าหม่อมชั้นเลย
ไอ้บ้า
เอาไงอะ
แกชอบคนแก่เหรอ
เอาคนแก่แล้วนะ
แกนี่มันเสียชาติเกินจริงแทนที่รักสาวๆไปแล้วกับแก
ก็ชอบเหมือนพระองค์อะ ชอบเหมือนกัน ไม่ได้ชอบแก่ๆ
ข้าจะครู ข้าพเจ้าไปก่อนนะ
ให้กลัวมึงเอาไปนับบ้านไหม
ทำไมพระยาค่ะพระองค์ ไปกับพระองค์ไปไหน
กลับเมือง
กลับด้วยกลับด้วย
นี่ยศเป็นทหาร
ได้ครับ
ไปเป็นประหลัด
ประหลัดอะไรครับ
ประหลัดขิก
โอ้ดีเลยหัวมันเชียบ้าแล้วพระองค์
ไปโชคดีเพื่อน
ไป
โชคดีโชคดีโชคดี
โอ้ไม่ลื้อเลย
เดินทางปลอดภัย
ไม่ลื้อเลยจะโชคดีครับ ราชครูครับผมกลับก่อนนะฮะ
โชคดีลูกเออ
ถ้าเกิดยามเวลาฝนตกไม่มีใครพาราชครูไปเที่ยวคาราโอเกะเดินไปคนเดียวนะระวังไปก่อนเพื่อน
ไป
ไปก่อนนะ
โชคดี
พระองค์ไปแล้ว
มึงกลับไปรับยศประหลัดขิกของมึงเลยปะ
พ่อครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้หนูไอ้ใบเนี่ยขอลาพ่อ1 วันนะ
จะลาไปไหน
อ้าวโถ คนเรามันก็ต้องมีนัดกับหัวใจของมันบ้างสิพ่อแกไม่เข้าใจวัยรุ่นหรอก
เวลาไม่ได้ซ้อมยังไงมึงออกบ้านทุกทีเลย
นี่รับรองเลยกลับไม่ทันมืดมืดก่อน
เฮ้ยให้มึงวันหนึ่ง
ขอบคุณครับ แม่จ๋า หนูมีแฟนแล้วแฟนหนูชื่อว่ากล้วยอุ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ กล้วยเพื่อนของฉัน แฟนชื่อว่ากลอยกลอยเป็นน้องของไอ้กล้วยอยากจะรู้ไหมว่ากลอยจะสวยขนาดไหนอยากรู้ตามมาสิคะ
สำหรับราชบุตรแสงคำเมือง ในเวลานี้
นี่
ครูคิดว่าถึงเวลาแล้ว ที่เจ้า จะต้องเดินทางกลับแผ่นดินนครธมไปแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนของเจ้า แต่ถ้าหากว่าในใจครู คิดอะไรไม่มีผิด เมื่อเจ้าเดินทางกลับถึงนครธมเวลาใด มันจะต้องมีกองทัพถึงรานาไทยอย่างแน่นอน แต่ครูอยากให้เจ้าจำเอาไว้อย่าง ถ้าหากว่าศึกนครธม ยกถึงรานาไทย แม่ทัพแห่งรานาไทยที่จะรับศึกก็คือข้าคุณวิชัยจำไว้